จะทำอะไรก็ up to you up to you ใครๆก็รู้กันอยู่ อยากทำอะไรก็ up to you up to you If you love me I love you too อยากให้เธอรู้ว่าข้างใจ จะทำยังไงนะให้เธอเข้าใจนะ
When you gonna get it in your head to make you understand, girl?
จะทำยังไงนะให้เธอเข้าใจนะ ใจไม่เป็นอะไรทำไมไม่เต้นเป็นจังหวะ
สวัสดีครับ showlive ทีวีวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปนมัสการพระธาตุอิงรังที่ประเทศลาวครับ
เราจะมายังไงเราจะยังไงถ้าเธอมาทั้งใจก็ดีนะ
สวัสดีครับ showlive ทีวีวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระธาตุอิงรังที่ประเทศลาวครับไปติดตามชมกันเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นภาพการเดินทางนะครับที่พวกเรากำลังเดินทางไปสักการะพระธาตุอิงรังนะครับแหมเส้นทางในการเดินทางนะครับก็ดูเรียกได้ว่าสดชื่นกับธรรมชาติเลยก็ว่าได้ครับ
หัวใจ เหลือเธอคนเดียวจากนี้แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้หรือเมื่อไร
หลังจากเดินทางนะครับไปถึงชายแดนฝั่งมุกดาหารนะครับตอนนี้เราก็ต้องไปทำบอดี้พาสนะครับเพื่อเป็นการข้ามไปฝั่งประเทศลาวครับ
ได้ง่ายได้เจ็บปวดข้างในก็ได้แต่ร้องมันไปไม่อยากจะพบเจอใครจากนี้ ไม่อยากจะร้องไห้กับความเจ็บและความปวดใจไม่อยากจะ
และตอนนี้นะครับรถก็กำลังเดินทางข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเพื่อไปยังประเทศลาวครับ
รักเคยแค่กันแบบนี้ สิ้นสุดพอกันทีความเจ็บปวดที่มี จงจางหายไป
และตอนนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับก็ข้ามระหว่างฝั่งไทยและก็ฝั่งประเทศลาวนะครับแล้วก็จะวิ่งข้ามผ่านแม่น้ำโขงแห่งนี้แหละครับ
เลิฟแมสไตล์พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราต้องเดินต่อไป คนคนหนึ่งที่ทำให้ซึ้งในใจและก็มาทิ้ง
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศลาวครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับภูมิประเทศลาวนะครับก็คล้ายๆกับภาคอีสานของบ้านเรานั่นเองครับเพียงแต่ว่าภาษาและก็ตัวอักษรใช้ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแหละครับ หลังจากตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางเพื่อจะไปสักการะพระธาตุอิงรังครับคุณผู้ชม
กับคนที่เคยรักเคยแค่กั แบบนี้ สิ้นสุดพอกันทีกับคนที่ไม่
showlive ทีวีนะครับก็ขอเชิญชวนสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะไปสักการะพระธาตุอิงรังนะครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เดินทางไปไม่ยากนะครับโดยการเดินทางนะครับก็เดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับจากนั้นทำ บอดี้พาส นะครับแล้วข้ามไปเขตประเทศลาวนะครับพระธาตุอิงรังอยู่ในเขตของสุวรรณเขตประเทศลาวซึ่งติดกับดินแดนของประเทศไทยนั่นเองครับข้ามแม่น้ำโขงไปนิดเดียวก็ถึงแล้วครับคุณผู้ชม
ทิ้งกันไป แบบนี้ ไม่อยากจะร้องไห้กับความเจ็บและความปวดใจไม่อยากจะ
พระธาตุอิงรังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่ต้องการไปสักการะพระธาตุอิงรังนะครับทางพระธาตุอิงรังนะครับไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีเนี่ยสวมกางเกงเข้าไปกราบพระธาตุอิงรังนะครับบริเวณด้านหน้าของพระธาตุอิงรังจึงมีผ้าถุงให้เช่านะครับเพื่อให้สุภาพสตรีนะครับสวมผ้าถุงแล้วก็ไปกราบสักการะบูชาพระธาตุนะครับและที่สำคัญนะครับไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีนะครับเข้าไปในรั้วของพระธาตุโดยเด็ดขาดนะครับ ประวัติของพระธาตุอิงรังแห่งนี้นะครับได้ถูกเล่าขานกันมาว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้เสด็จธุดงค์แล้วก็มาพำนักที่ใต้ต้นรังบริเวณองค์พระธาตุนี้แหละครับจากนั้นมาชาวบ้านจึงเรียกต้นรังบริเวณนี้ว่าพระธาตุอิงต้นรังนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปก็ถูกตัดทอนคำให้สั้นลงนะครับจึงกลายเป็นชื่อพระธาตุอิงรังมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับ บริเวณใกล้เคียงกับองค์พระธาตุนะครับก็มีวัดนะครับและภายในบริเวณองค์พระธาตุนะครับก็มีพระสงฆ์ที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้าไปสนทนาธรรมแล้วก็กราบไหว้บูชาขอพรนะครับส่วนท่านใดที่ได้มากราบองค์พระธาตุอิงรังนะครับจะได้รับกุศลสูงมากเลยนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้เคยธุดงค์และมาหยุดพักณตรงบริเวณนี้ครับ ทางรายการได้ขอพรกับองค์พระธาตุอิงรังนะครับว่าให้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับมอบกับเจ้ากรรมนายเวรทำให้ท่านเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับแล้วก็ได้รับบุญนะครับให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะครับส่วนสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ขอให้ได้รับบุญนี้กันทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็แนะนำเลยนะครับพระธาตุอิงรังที่ประเทศลาวครับเดินทางไปสะดวกครับแถมยังได้ไปเที่ยวในภูมิประเทศที่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายนอกองค์พระธาตุอิงรังนะครับก็มีชุมชนนะครับแล้วก็หมู่บ้านของประเทศลาวนะครับที่ดูอบอุ่นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากองค์พระธาตุอิงรังนะครับเพื่อไปเที่ยวที่ตลาดสิงคโปร์นะครับแหมชื่อเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับแต่ตลาดที่นี่นะครับจะบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่ามีแต่ของดีของถูกอร่อยของประเทศลาวเขารวบรวมกันไว้ที่นี่กันเลยทีเดียวครับ เส้นทางที่เดินทางจากองค์พระธาตุอิงรังนะครับไปยังตลาดก็ใช้ระยะเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับก็ถึงตลาดนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตลาดกันแล้วนะครับแหมเรียกได้ว่าเข้าไปปุ๊บนี่เป็นเมืองค้าขายกันเลยทีเดียวนะครับคล้ายๆกับจตุจักรบ้านเราเลยนะครับ ร้านแรกที่เราเจอนี้นะครับก็เป็นร้านขายสมุนไพรโบราณของประเทศลาวเขานะครับ แล้วพอเดินเข้าไปภายในตลาดนะครับก็จะมีเสื้อผ้ากระเป๋าไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเอาไว้ให้จับจ่ายเลือกดูกันนะครับ และที่มีหลากหลายมากมายแล้วก็เป็นสีสันนะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าไหมที่เป็นผ้าซิ่นของประเทศลาวเขานะครับ บรรยากาศของประเทศลาวนะครับพี่น้องชาวลาวนะครับก็เป็นมิตรนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับพวกเราทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ
อยู่เพียงคนเดียวในห้องที่ว่าง
และวันนี้นะครับ showlive ที วี เปิดโอกาสให้โรงเรียนต่างๆนะครับที่อยากจะแสดงผลงานอยากจะแสดงความสามารถนะครับติดต่อ showlive ที วี เข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า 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 สอง แปด ห้า เท่านี้แหละครับโรงเรียนของคุณแล้วก็น้องๆที่มีความสามารถก็จะได้มาร่วมรายการกับ showlive ที วี แหละครับ
เจ็บปวดข้างในก็ได้แต่ร้องมันไปไม่อยากจะพบเจอใครจากนี้
และนี่นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักของเราในประเทศลาวแล้วนะครับเรียกได้ว่าหรูหราอลังการสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
ให้กับคนที่เคยรักเคยแค่กันแบบนี้ สิ้นสุดพอกันทีความเจ็บปวดที่มี จงจางหายไป
ไม่ต้องกลัวอกหักไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นแค่เรื่องเล็กเธอต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ความคิดคือเธอต้องเดินต่อไปโลกใบนี้ที่มันยังแสนกว้างใหญ่มีอะไรที่คิดว่าใช่มันก็ไม่มีอะไร
และคืนนี้นะครับเราคงต้องพำนักพักผ่อนกันที่โรงแรมแห่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเดินทางต่อกันครับคุณผู้ชม
ไม่ซึ้งในใจและก็มาทิ้งกันไปได้ง่ายได้เจ็บปวดข้างใน
เช้าแล้วครับคุณผู้ชมและวันนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับโดยนั่งรถสกายแล็บนะครับคุณผู้ชมแหมชื่อเท่มาก
ปวดใจไม่อยากจะร้องไห้ใครคนที่เคยมองว่าดีไม่อยากจะร้องไห้กับคนที่เคยรักเคยแค่
และนี่นะครับเราก็กำลังเดินทางข้ามแม่น้ำโขงด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวสองนะครับ
คนที่ไม่ดีความเจ็บปวดที่มี จงจางหาย
และตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางผ่านข้ามด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวดีอีกสักครู่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ตลาดอินโดจีนกันครับ ตลาดอินโดจีนนี่นะครับก็อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนะครับติดกับชายฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะครับที่นี่ลือเรื่องชื่อมากเลยนะครับในเรื่องเครื่องครัวครับกะละมังหม้อทุกอย่างที่เป็นเครื่องครัวนะครับในราคาที่แสนถูกนะครับหลายๆคนมาที่นี่ก็ช้อปปิ้งกันกลับไปเรียกได้ว่าโอ้โหทั้งกะละมังทั้งหม้อเครื่องครัวต่างๆเต็มไม้เต็มมือกลับบ้านกันไปเลยทีเดียวครับ
นี้ สิ้นสุดพอกันที กับคนที่ไม่ดีความเจ็บปวดที่มี
และนี่นะครับร้านขายสร้อยคอสร้อยข้อมือแบบชนิดว่าวัดตัดครับคุณผู้ชมอยากจะได้สร้อยยาวแค่ไหนข้อมือใหญ่แค่ไหนวัดตัดครับ
อกหักไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นแค่เรื่องเล็กเธอต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ความคิดคือเธอต้องเดินต่อไปโลกใบนี้ที่มันยังแสนกว้างใหญ่มีอะไรที่คิดว่าใช่มันก็ไม่มีอะไรที่ว่าไม่มันก็ใช่คำว่ารักเธอ this love my style พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราต้องเดินต่อไป
ที่ตลาดอินโดจีนนี่นะครับก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายอย่างเลยนะครับมีตลาดอินโดจีนฝั่งใต้ดินกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะครับว่าฝั่งใต้ดินนะครับเขาเป็นยังไงบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับผู้คนไปเดินเที่ยวกันอย่างไรนะครับ สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามรายการไม่ทันนะครับสามารถดูเทปย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท showlive ที วี ดอท คอม นะครับหรือเข้าไปร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้ภายในเว็บไซต์นะครับ
เหลือเธอคนเดียวจากนี้แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้หรือเมื่อไรที่มันจะหายได้คนคนหนึ่งที่ทำให้ซึ้งในใจและก็มาทิ้งกันไปได้ง่ายได้เจ็บปวดข้างในก็ได้แต่ร้องมันไปไม่อยากจะพบเจอใครจากนี้ ไม่อยากจะร้องไห้กับความเจ็บและความปวดใจไม่อยากจะร้องไห้ใครคนที่เคยมองว่าดีไม่อยากจะร้อง
หลังจากเรากลับจากประเทศลาวแล้วนะครับเราก็ไปชมความสวยงามที่ประเทศไทยไปกันที่อัมพวาต่อเลยนะครับเบรกหน้าเจอกัน
ว่าที่มี จงจำ
วันนี้ showlive เพิ่มช่องทางความสนุกให้คุณได้ฟังเพลงเพราะๆจากหน้าเว็บ showlive ที วี ดอท คอม พร้อมสนุกกับทีมดีเจจาก showlive ที่จะเพิ่มช่วงเวลามากขึ้นเรื่อยๆมารับฟังความสนุกได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท showlive ที วี ดอท คอม
ไทยวิชั่นชาแนล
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 ต้องดูไทยวิชั่นชาแนลนะ
เติมความสุขให้คุณทุกวัน ไทยวิชั่น Channel.